ครับผมอยู่จังหวัดไหนเนี่ย
ยโสธรครับ
ยะ
ยโสธร
เอ้านี่บ้านหม่ำจกมกเหรอ
ครับ
เรืออยู่ใกล้ๆกันไหมบ้านเนี่ย
อยู่คนละอำเภอครับ
คนละอำเภอเอาแต่อยู่จังหวัดเดียวกันนะ
ครับ
ทำไมไม่ไปเป็นตลกเหมือนหม่ำอ่ะ <laughs> มามาชกมวยดีกว่านะ
หน้าหน้า ครับ หน้าตาไม่ได้ครับ
ชก มามาหน้าตาไม่ได้มันเราหน้าตาดีกว่า
ครับผม
เอาอาจารย์ชัยบอกแฟนมวยนะติดตามหน่อยเนี่ยเอาชนะแล้ววันนี้
ฝากแฟนมวยติดตามอาจารย์ชัยด้วยครับขอบคุณขอบคุณครับ
อ่า แม่วันนี้สุดยอดเลยจากเมืองบางไฟเอ้าลูกพี่เป็นไงบ้างครับวางแผนวางเกมยังไงทำไมชกน้องชกได้โอเคเลยนะวันนี้
ก็ดี
เออ
อาจารย์ชัยพี่ขอแป๊บ
วางวางเกมวางแผนให้น้องยังไงครับ
ผลงานเป็นไงครับ พอใจไหม
พอใจครับ
พอใจจุดไหนครับ
โอ้
อะไรนิดหน่อยอะไรนะ
พอใจสุดไม่หมด
โอ้เหรอกลัวน้องหมด
อืม
หมัดเนี่ย
ไหมน้อง
กดดันไหมตอนแรก
กดดันนะครับ
ยกไหนที่เรากดดัน
ไม่กลัว
ต้นยกสี่ครับเขาเขา
ต่อเข้าไป
อืม
เดินอัด
อืม
อ๋อมองนะก็น้องเลยครับ
พอเดินอ่ะเดินอัดจังหวะนั้นเป็นไง
อ่าบอกว่าน้อง
ก็เข้าทางเราครับ
อืม แล้วเรามั่นใจจังหวะ
เอ่อน้องเขามีแชมป์
ยกไหนเลย
ต้นยกสามครับ
อะไรบ้างไหม
ยกสาม
ยกเรือ
ยังไม่มี
เราทำได้ลูกไหนครับ
เอาล่ะครับผมเอาบอก
เดี่ยมครับ
เหลี่ยม
คนติดตามน้องหน่อย
แล้วมีจุดไหนที่ต้องไปเสริมให้ดีกว่านี้ครับ
เตะเตะออกตีนครับ
อืม
ยังออกตีนซ้าย
อืม อืม
เอา
ออกแข้ง
ชัยชนะไฟต์นี้เป็นไฟต์ที่เท่าไหร่ครับ
สองครับ
สองไฟต์ติดแล้ว เป้าหมายเราหลังจากนี้
ก็ทำให้ดีที่สุดครับ
ทำให้ดีต่อๆไปนะ เราเป็นคนจังหวัด
ยโสธร
บอก FC หน่อยครับ
ฝาก FC ชาวจังหวัดยโสธรติดตามด้วยครับ
ยินดีด้วยครับ
ครับผม